พี่อูบอกว่างวดนี้สรุปให้แล้วนะ
ครับ สรุปให้แล้ว
ค่ะ แต่พี่อูบอกว่าอยากจะให้ซื้อทั้ง10ตัวแหละ
10 ตัว ลองดู เพราะว่าถ้า
เพราะว่าตัวเด่นงวดที่แล้วให้ตัวเด่นก็ไม่เข้า
ไม่เข้า
แต่เข้า10ตัว
อันนี้เราไม่ได้เน้นเด่นไม่เด่น เราเขียนให้เลย เพราะว่านะวิ่งหนึ่งอย่างนี้
ค่ะ
วิ่ง8กับวิ่ง5ซื้อคัดเอา
สวัสดีค่ะ FC วันนี้ก็จะให้อาจารย์อุสรุปเลขงวดวันที่1ธันวา 2564 หลังจากที่งวดที่แล้ว เข้างวดที่
วันที่ 16
15 16 ใช่ไหม
ต่อไปงวดที่17
ต่อไปงวดที่17
เราจะให้คนให้ช่องคนมีฝันก่อนเขา
พี่อุให้มางวดที่แล้วก็เข้าบนล่าง
เข้าบนล่างเลย
เป็นเลขของหลักกิโลด้วย
หลักกิโล อันนี้จะเป็นมีแต่หลักกิโลทั้งนั้นแหละเพราะว่าเลขชุดนี้เราจะไปสรุปที่หลักกิโล วันสองวันนี่แหละ เอาตัวนี้ไปซื้อเลยครับนี่18 88 89 83 07วิ่ง8ถ้าวิ่ง5ก็15 20 54 93 25คัดเอา เราชอบตัวไหนเราก็ซื้อตัวนั้น ดูเอาเป็นประกอบในการ จะเป็นแนวทางในการซื้อ หวยรัฐบาล
มีเลขหลักกิโลที่ยังไม่ออกไหมพี่
มี15กับ20
15กับ20
ตัวนี้ยังไม่ออกครับ
นอกนั้นก็ออกซ้ำกันนะ
ครับกัน อาจจะมางวดนี้ก็ได้
ออกเลขซ้ำนะ
15 20นี่แหละ
16นี้ก็เคยออกแล้วไม่ใช่เหรอ
16ออกแล้ว แต่มาออกซ้ำกันส่วนมากจะออกซ้ำกัน งวดนี้สงสัย7จะไม่มา อาจจะเป็นมา8
มั่นใจ
มั่นใจมี8แน่นอน
มี8เนาะ ถ้าไม่รู้ว่า8อะไรก็วิ่งเอาเนาะ
วิ่งเอาวิ่ง 8
วิ่ง 8วิ่ง5
ลองดู ถ้าถูกงวดนี้ก็เป็นงวดที่17ของหลักกิโล
พี่อุให้
ครับ เป็นแนวทาง
งวดนี้เป็นงวดที่
17
17งวดที่แล้วก็บนล่าง
ครับ
ไหนพี่อุชูลอตเตอรี่สิงวดนี้ลอตเตอรี่กี่ใบ
เกือบ200ใบครับลอตเตอรี่ นี่ครับ
โอ้ยเยอะเนาะ200ใบ
ครับ
ที่เน้นๆก็มี
เน้นๆ88 89
เน้นๆ88 89
ครับนี่88 89เท่านั้นเลย ปึ้งหนึ่ง
โอ้88ทั้งปึ้งเลยเนาะเนี่ย
ครับ
88นี่ทั้งหมดเท่าไหร่นี่
ก็
ถึงไหม100ใบ
ไม่ถึงหรอกครับนี่88 89นี่
มีกลับด้วย
89 98ปึ้งใครปึ้งมันเราทำไว้นี่
89 98ก็เลขที่พี่อุสรุปให้เมื่อกี้แหละเนาะ
ครับนี่38ก็มี38 07ซื้อไว้หมดแหละที่ว่าโชว์นั่นแหละ8118ให้หมดเลย
เดี๋ยวพี่อุช่วยเล่าตรงนั้นหน่อยว่าตรงที่หลักกิโลน่ะที่มีเขาไปเข้าทรงน่ะมีอาจารย์ไหนที่ให้แม่นมั่ง
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมงวดที่แล้ว
มีร่างทรงมาจาก ไอ้สารคามเขาบอกถ้าอยากได้เลขหลักกิโลมาให้มาถามคนนี้ก็ชี้มาเลย ว่าคนนี้เป็นคน ก่อตั้งศาลกิโลศาลหลักกิโลนี่แหละทำหลักกิโลให้ดัง
อืม
ถ้าอยากได้ได้คนนี้หวยจะออกจากคนนี้ทุกงวด แต่ละเห็นไม่สังเกตในร่างทรงมาลงไม่ค่อยจะออกไม่ค่อยจะถูก
อืม อืม
ถูกงวดหนึ่งก็หายถูกงวดหนึ่งก็หาย
ท่านคงเหนื่อยแล้วอะคนเยอะมาก
คนเยอะมาก
ร่างทรงก็เยอะ
ลองดูเชื่อไว้เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็ได้ลองดูเราไม่ได้
อืม ร่างทรงมาแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ
ก็ไม่เหมือนกันก็ไม่เขาส่วนมากก็ไม่ถูก
บางคนก็บอกว่าอยากได้นู่นอยากได้นี่แต่เราก็ทำให้ทุกอย่างทำบุญทำอะไรทุกอย่าง
เราทำให้ทุกอย่างเราตามใจเขาทุกอย่างเพราะว่า
อืม
ไอ้ผีแถวนั้นเดี๋ยวผีคนนี้มาแวะปุ๊บไปผีคนนี้มาแวะก็ไปคนไหนจิตอ่อนก็เข้า คนที่พวกที่อยู่ก่อนที่อยู่ที่ก่อนอยู่ก่อนนี้นะถ้าเขามาสวดให้ปุ๊บ
อืม
ผีชุดนี้ก็ย้ายหนีไปเพราะว่าเขาได้รับส่วนบุญแล้วก็ไปผุดไปเกิด
อืม
แล้วผีใหม่มาผีแถวนั้นเยอะ ผีแถวนั้นก็เข้ามาอยู่แทน
แล้วที่อยู่จริงๆก็คือ
คือตาจันกับตาสุกนี่แหละตาจันตาสุกตาเซ่
อืมเจ้าที่แถวนั้นหรือเปล่า
ตาจันเจ้าที่เจ้าของที่นาเลยตาจัน
อืม
แล้วกับตาเซ่คนที่เสียชีวิตอยู่ตรงนั้น คนละศาล
อืม หนูเห็นออกหลักกิโลประจำเลยอ่ะ16ไอเงี้ย
16พ่อมันเด่นไงถ่ายมาเห็นก็เห็น16ถ่ายมาทางนี้ก็เห็น16กับ50ถ่ายมาทางนี้ก็เห็น18กับ27ข้างหน้ากับ27
อืม แล้วคนที่เขาไป เส้นไหว้นี่เขาบอกว่าตามไปเข้าฝันจริงไหม
จริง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 เมื่อวานขนาด รถใหม่นะมาจอดปุ๊บอีกเจ้าของไอ้เจ้าของรถมันเดินมาเหมือนทำท่าเหมือนไอ้ เหมือนจะดูถูกเขาในใจนั่นแหละ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อพอแต่กลับไปจะกลับบ้านสตาร์ทรถไม่ติด
ค่ะ สตาร์ทรถไม่ติด
ต้องมาขอขมาเขามาเพื่อเขาบอกว่าติดแล้วทางนู้น
อืม
ป้ายังไม่เสร็จเลยเจ้าของรถมันยังขนลุกเลยเมื่อวานนี่
อืมทะเบียนรถอะไรพี่
ทะเบียนรถอะไรแล้วลืมแล้วต้อง ลืม
เพื่อว่าปู่จะบอกทะเบียนรถหรือเปล่า
ก็ถึงว่า05 05
โอ้05มีในหลักกิโลไหม
05มี
เออหนูมีหลักกิโลนะ05เนาะ
505
505ยังไม่ออกไม่ใช่ไหม
ยังไม่ออก
ยังไม่ออก
ครับ
05กับ20
2015ด้วย
15ด้วย
ครับ
ยังไม่ออกเนาะ
ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะพี่อุ๊ก็จะเล่า
ครับ
หลักกิโลให้ฟังเพราะว่าไปขอแถวนั้นเป็นคนบุกเบิกเลย
อยู่ บุกเบิกอยู่ที่นั่นประจำ
บุกเบิกหลักกิโลเลย
เดี๋ยวเสร็จจากนี่ก็จะไปที่นั่นแหละอยู่ทั้งวัน
อืม
เผื่อคนมามีมาร่างทรงร่างอะไร
กลางคืนได้ไปไหมกลางคืนน่ะ
กลางคืนเราไม่ได้อยู่
กลางคืนไม่ได้ไปได้แวะไปดูบ้างไหม
กลางคืนไม่เคยแวะ เรายังไม่ได้ถมดินว่าจะถมดินให้เขานี่
ค่ะ
เพราะว่ารอ FC ก็สมทบมา ถมดินตรงนั้นเพราะว่าต้องใช้ดินอีกเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้รถเขาขนข้าวเขาเกี่ยวข้าวก็ เอาไว้บรรทุกข้าวก่อนเดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็ค่อยถม
อืม นอกจากมีเซ่นไหว้แล้วก็ยังมีนางรำมีพระไปสวด
นางรำ แวะมาประจำพวกนางรำเขารำพวกชมอาจจะเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้จะมีนางรำอีกคนนึง
อ๋อมาแถวไหนแถว อืม
อาจจะมารำ
ที่เขา
หลัก
บนแล้วเขาได้ใช่ไหมเขาก็เลยมาแก้บนกัน
เขาได้ครับ ครับครับ
ค่ะค่ะขอบคุณพี่อูนะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับโชคดีครับโชคดีครับ